MinGamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับกลับมาต่อกับเกม Operation 112 นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรามีบาดเจ็บไปคนนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเอาคืนมาก่อนแล้วกันนะ นี่ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เงินทุนมีอยู่103,000นะครับ แต่ผมว่าพวกรถอะไรนี่มันก็น่าจะโอเคนะครับ ผมว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไปด่านถัดไปครับ จะมีภารกิจอะไรมานะ มีเหตุอะไรมาไหม ตรงนี้มีรถชนเล็กน้อยครับ เอามอไซค์ไปแล้วกันนะ
Roger.
ไปเขียนใบสั่งเล็กน้อย อันนี้มีเหตุการณ์จับกุมครับ เหตุการณ์ล้วงกระเป๋าโอเคใกล้ๆไปเลย อันนี้มีคนจมน้ำครับ
Receiving. Going to the incident.
อันนี้เหตุไฟไหม้สิ่งปลูกสร้างครับไป ดับเพลิงแล้วก็พยาบาลตรงนี้ อันนี้มีเหตุแก๊สระเบิดครับ ไปดับเพลิงพยาบาล ไปครับ ตำรวจตรงนี้ทำไมมัน <laughs> ดูมันเยอะจังกระจายมานี่หน่อยแล้วกันนะ กระจายมานิดนึง ข้างล่างมีคนติดในลิฟต์ครับโอเคไปเจ้าที่กู้ภัยดับเพลิง อันนี้มีการบุกรุกครับบุกรุกไปดูซิ ตรงนี้สัญญาณเตือนไฟไหม้นะครับดับเพลิงไปเลยใกล้ๆ
Case resolved. Going there.
โอเคช่วยเหลือสำเร็จนะครับ คือเหมือนอุปกรณ์เราดีขึ้นก็ช่วยได้ไวขึ้นนะช่วยได้ง่ายขึ้นเลยนะครับ ตรงนี้มีเหตุการณ์จับกุมครับไปเลยนะใกล้ๆครับ4 นาย ตรงนี้จับกุมความเร็วครับ ไปลาดตระเวนไปดูซิยังไม่มีสายโทรมาเลยนะ อันนี้มีเหตุอะไรนะข้อเท้าพลิกป่ะประมาณนั้นนะครับไปดูซิ เคสายเข้ามาแล้วครับ
112, what's your emergency?
12ไม่ได้ช่วยครับ เขากำลังมา เขากำลังมา ช่วยด้วย ใครมา เกิดอะไรขึ้น
Excuse me, sir, what's happening?
เหมือนกำลังวิ่งอยู่นะวิ่งหนีนะ เขาพยายามจะจับฉันน่ะ พระเจ้าช่วยด้วย คุณอยู่ที่ไหน
Where are you?
เขตนี้คือสถานที่นะครับตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราส่งตำรวจไปแล้วกัน
Okay, I'll send the police then.
ใกล้ๆครับใกล้ๆไปดูสิ
Hey, thank you. I guess.
เหมือนจะหยุดวิ่งแล้วนะ โอเคไปดูครับ
Standing by.
Ready for the next case.
อันนี้การจับกุมคนเมาครับไปดูตรงนี้ก็มีการจับกุมเหมือนกัน ปาร์ตี้เสียงดัง อันนี้คนจมน้ำอีกแล้วครับ อันนี้มีการใช้พิษเหรอโดนสารเคมีแม่โดนพิษไปดูซิ อันนี้ขับฝ่าไฟแดงครับไปจับซะ อันนี้สัญญาณไฟไหม้ครับ
Ready for action. Going there.
มีเหตุโทรมาแค่สายเดียวนะตอนนี้ ล้วงกระเป๋า จับกลุ่มซะ ข้างบน มีเหตุต้องใช้กู้ภัยครับไป
Ready for next case.
อันนี้คนหมดสติ พยาบาลเดี๋ยวรอคันนี้แป๊บหนึ่ง ทันไหม โอเคเดี๋ยวมาช่วยนี่ด้วยครับ ตรงนี้มีเหตุมอไซค์ชนกันครับอุบัติเหตุน่าจะแรงนิดนึง ไปกู้ภัยพยาบาลไปดู อันนี้เรือกู้ภัยมานี่ สายเข้าครับ
112, what's your emergency?
12ไม่ได้ช่วยครับ
Hello, we need a doctor. One of the kids might have a concussion.
เหมือนมีเสียงเด็กร้องนะฉันต้องการคุณหมอน่ะ เกิดอะไรขึ้น
What happened?
Well, the kids were warming up. One got hit in the head. She ran into a door frame.
เหมือนแบบ กำลังออกกำลังกายไหม warm up อ่ะแล้วก็อะไรไปชนหัวสักอย่างนะอ๋อวิ่งชนประตูครับ มีเลือดไหล ไหม
Any blood?
No, just a small scratch, but she will surely have a bump.
มันเป็นรอยขีดข่วนเล็กน้อยนะ warm up
Warming up.
warm up คือ อะไร warming up คืออะไร
Yeah, we have martial arts practice for kids. I'm the instructor.
อ๋อเป็นการแบบใช้ศิลปะ การต่อสู้อะไรเงี้ยเหมือนเป็นการฝึกนะ เคที่อยู่ล่ะ
What's the address?
We're in the school at...
โอเคเดี๋ยวเราส่งไปช่วยแล้วกันนะครับนะ โอเค ไปช่วยหน่อยแล้วกัน
Don't do anything. I'm sending an ambulance.
Okay, thank you.
Receiving.
ไปไกลนิดนึงครับ น่าจะเป็นพยาบาลเนอะ แต่ตำรวจก็ไปดูสักนิดนึงดีกว่าตำรวจไปดูก่อน อันนี้ อันนี้ครับไปหน่วยสวัสดใกล้ๆไปเลย ต้นไม้ล้มเหรอต้นไม้ล้มมานี่ มีเหตุการณ์แก๊งขายยาครับอันนี้นะ ปาตำรวจลุย ไฟฟ้าดับ ไฟฟ้าดับโอ้โห อันนี้แล้วกัน ไปหน่อย ไฟไหม้สิ่งปลูกสร้างครับ มานี่นี่ดับนี่ไป
Returning to base.
โหไฟไหม้ขยะอ่ะมาครับใกล้
Intervention necessary.
On my way.
Aggressive behavior.
ๆข้างบนมีเหมือนรถจมน้ำนะครับไปดูซิ
Receiving 10-4.
ข้างล่างมีคนกระดูกหักครับ ไปช่วย
Ready for action.
เหตุก็มารัวๆเลยนะอันนี้โจรขโมยจักรยานครับ ตำรวจมานี่
Awaiting orders.
อันนี้มีการต่อสู้ของชาวแก๊งนะครับไปดู ซิ
Ready for action. Awaiting orders.
พยาบาลตามไปครับ โจรขโมยจักรยานอีกแล้ว
Awaiting orders.
ไป คนจมน้ำ ช่วยนี่ครับ
Ready for action. Roger.
We're done here.
Going there.
มีสายเข้าครับสายเข้าก่อนแล้วกัน
112, what's your emergency?
12ไม่รู้ใช่ครับ
I believe I saw the killer.
ฉันว่าฉันเห็น ฆาตกรน่ะ Crossbow Killer เหรอ
You saw the crossbow killer? Are you sure?
She's here. The crossbow killer.
เธออยู่ที่นี่ ที่ไหนที่ไหน
What's the address?
I believe we should hurry. She doesn't seem like she's planning to stay for long.
โอเคก็เดี๋ยวเราส่งไปช่วยแล้วกันนะครับ ตำรวจนี่เลย
I'm sending the police immediately. Stay calm, ma'am. Don't let her know she's been spotted.
นี่เลย ครับตำรวจไปดูดิ
Sure, thank you. Goodbye.
โอเคลองไปดูครับ
Going there. Awaiting further orders.
เหตุไฟไหม้ขยะ
Awaiting orders.
ดับซะ อันนี้สัญญาณเตือนภัยดังครับมา
Ready for action. Roger.
สัญญาณไฟไหม้ จับกลุ่มจับ กลุ่ม
Ready for action.
ตำรวจ นี่แล้วกันมา เอ้ยนี่ได้แล้วโอเค
Ready for action.
On the way to the hospital.
นี่เป็นการสอบปากคำเมื่อกี้นะที่เขาโทรมานะ
Ready for next case.
Crossbow Killer เฮ้ยมีแบบวัตถุต้องสงสัยครับเดี๋ยวเอาหน่วยสวัสดไปแล้วกัน
Awaiting orders. Case resolved.
ไฟไหม้
Receiving.
ดับนี่เลย ข้างบนมีการว่ายน้ำผิดกฎหมายครับ ตำรวจไปดู
Awaiting orders. Roger.
Awaiting further orders.
การใช้ความเร็ว
Awaiting orders.
จับซะ อันนี้
Going back to base.
เมาครับมีคนเมา
Ready for action. On my way.
ในที่สาธารณะจับเลย ตรงนี้ชาวแก๊งสู้กันอีกแล้วไปดูซิ
Ready for action. On my way. Going there.
ตำรวจนี่เลย 4 นาย
Operator, going to the incident. We're done here.
โอ้ยมันสู้กันเยอะนะแบบว่ารถมันจับไม่พอ สู้กันเยอะจัด
Ready for the next case. Standing by.
เขียนนี้ไป จับเพิ่มด้วยแล้วกันไปเอ้ยคันนี้
Going back to base. Reporting.
เคลียร์ไป
10-4.
ช่วยจับหน่อย
Going back to base. We
เควันนี้ น่าจะจบแล้วนะครับวันนี้นะ
Ready for next case. Going there.
จับให้หมดครับชาวแก๊งตีกัน
Going there.
On the way to the hospital.
อ๋อต้องจับทีละคนเหรอโอเคเรียบร้อย
Ready for the next case.
Awaiting further orders.
หมดยังวันนี้ อ๋อมีตรงนี้เขตนึง โอเคไป ลืมดู อยู่สักไกลเชีย อาจจะช้าไปนิดนึงนะเหตุตรงนี้ ช้าไปหน่อย โอเคพยาบาลมาช่วยครับสวย
Ready for next case.
เรียบร้อย เฮ้ยได้ 100% เลยนี่หว่า ก็โอเคนะ ตังได้มา 67,000 ครับ ไปต่อละกัน เลือกเขตเพิ่มเหรอ เขตลาดพร้าวเขตเดียวก่อนละกัน <laughs> ค่อยๆเพิ่มนะครับเดี๋ยวแต้มเราเก็บไว้ได้นะ ยังไม่ต้องใช้หมดก็ได้นะเพราะว่าเขตมันจะใหญ่เกินไปแล้ว ตัง 245,000 นะครับ มีฮอมาให้ซื้ออย่างฮอยังไม่มีนะครับผู้อันนี้เป็นตำรวจแบบ เหมือนใช้เป็นรถสปอร์ตเลยนะคันนี้นะครับ แต่ฮอก็ยังไม่มีเนาะไม่มีฮอเอ้ยมีฮอพยาบาล มีแค่ฮอพยาบาลนะครับ เดี๋ยวเราซื้อเพิ่มนิดนึงดีกว่านะรู้สึกว่า แมปเริ่มใหญ่คนก็ต้องการเหตุเยอะนะครับเหตุมันจะเยอะขึ้น ตำรวจใช้เป็น police van แล้วกันนะ 80,000 คน อัดเข้าไปครับ ใส่เข้าไป อ๋อคนนี้มีติดดาวด้วยแฮะ เป็นจ่า ใส่เข้าไป เน้นเป็นคนแล้วกันอันนี้ คนที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับต้องการการรักษาก่อนเพราะว่าได้รับบาดเจ็บ ส่วนของอาวุธนะครับเดี๋ยวเราใส่ให้ดีนิดนึงอุ้ยมีสวัสดไรเฟิลด้วยว่ะ สวัสดเกียร์เป็น sniper rifle นะครับ ก็ติดให้แล้วกัน ของดีนิดนึงหน่วยสวัสดไปเลย อันนี้เป็น Protector แล้วกัน โอเค ต่อไปหน่วยพยาบาล ใช้โอ้โหฮอ 300,000 ฮออย่างแพง หน่วยพยาบาลเอาเป็น รถคันนี้แล้วกัน ไปครับ คนมา3คน ติดของให้ด้วย ของดีๆนิดนึง โอ้นี่เป็นมือโปรเลยนี่หว่าเค1อันครับใส่เข้าไป มือโปร ต่อไปก็หน่วยดับเพลิงอีกสักหน่วยนึงโอ้ตังค์เหลือ 20,000 แล้ววะ ไม่พอแล้วอ่ะ ท่านก็เท่านี้แล้วกันนะครับไป เฮ้ยต้องกระจายก่อนไว้กระจายกำลังพลก่อนกระจายนิดนึง ตำรวจ พยาบาล เคไปครับลุย เหตุมาถึงมาเลยครับอันนี้มี รถที่แบตหมดนะครับใกล้ๆไปดูซิรถแบตหมด เหตุถัดไปครับมีการขับรถสวนเลนไปดูครับ คนจมน้ำ
Operator?
ไป กระดูกหักหาช่วยครับ
Case resolved.
เหตุไฟไหม้
Reporting. On my way.
ไปครับ อันนี้มีการขโมยยานพาหนะนะครับเดี๋ยวเราเอา คันนี้มาดู
Ready for action. In pursuit.
การค้นหาการก่ออาชญากรรมครับมานี่เลยใกล้ๆดูซะ อันนี้การว่ายน้ำผิดกฎหมาย มาดูซิ
Ready for action.
มีชาวแก๊งสู้กันอีกแล้วครับไป
Awaiting orders.
ดูซะหน่อย ตรงนี้การใช้ความเร็ว จับกลุ่มนี่เลย
Ready for the next case.
อันนี้มีรถถูกทิ้งนะครับ
Operator?
ไปกู้ภัยดับเพลิงไปดู ทำให้ไวครับอันนี้การใช้ความเร็วนะ
Receiving.
อันนี้มาดูแล้วกันตัดหน้ามานี่เลย มีเหตุรถบัสชนครับรถบัสชนกัน
Awaiting further orders.
กู้ภัยมานี่
Returning to base.
ตำรวจมานี่
Operator, 10-4.
โอเค
Standing by.
ข้างบนมีเด็กหายครับเอาฮอไปหาแล้วกัน น่าจะไวนะมีสายเข้าครับ
112, what's your emergency?
112 ไม่ได้ช่วยครับ
Hello, there was an accident.
ฮัลโหลมันมีอุบัติเหตุน่ะ มีใครได้รับบาด เจ็บไหม
Is anybody hurt?
Well, no one died. My car is scratched,
ไม่มี คนตายนะแต่ว่ารถฉันน่ะ มัน เป็นรอย
and he's not here anymore. It was just slowly... It drove away.
แล้วอยู่ที่ไหนอะ
Where did it happen?
มันเกิดขึ้นที่ไหน
Near...
โอเคคือแถวนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องส่งไปช่วยนะ อาจจะส่งดับเพลิงไปปะแล้วเขาชนแล้วหนีหรือเปล่า
Did he run?
There was no one in the car,
อ๋อไม่มีคนบนรถครับ
so I don't really know if it counts as running.
มันมาเมาหรือเปล่า
Are you drunk?
Hell no, I'm not the type to do that.
เหมือนคนเมาอ่ะไป
I don't drink and drive.
ดูดิ โอเคแล้วต้องการ อะไรล่ะ
What do you want me to do then?
ให้ช่วยทำอะไร
I want you to help.
โอเคเราส่งบางคนไปแล้ว กัน
I'll send someone.
<laughs> ผมว่ามัน เมาแน่เลยว่ะคนนี้
Wait at the place of the accident.
น่าจะ เมา
Okay, you do that. Bye.
โอเค อีกหน่วยหนึ่ง อันนี้มาดูครับมาช่วยค้นหน่อย
On the way to hospital.
คนจมน้ำไปครับอันนี้มีเด็กเกิดมานี่
Ready for action.
Orders. Roger.
Going there.
ท่อประปาแตก
Operator, suspects awaiting transport.
การจอดรถผิดกฎหมายมาดูนี่ครับ
Going back to base. Resolved. Starting patrol duty.
อันนี้มีคนหมดสติไปครับ ไฟไหม้สิ่งปลูกสร้างมานี่เลยไฟไหม้ตึก
Search complete. Going there.
การล้วงกระเป๋า อันนี้เลยหน่วยสวัสด จับกุมซะเลย
Case resolved.
อันนี้เหมือนมีคน ไปปล้นปะ ตำรวจ อ่ะมานี่แล้วกัน โอเค อันนี้มีการบุกรุกบ้านครับไปดูซิ อันนี้คนชักใช่ไหมคนชัก ไปดูกู้ภัย เรือครับไป heat stroke
Reporting.
Awaiting further orders.
มีเหตุการเผาครับ เหมือนแผลไฟไหม้นะ
This is 112. How can I help you?
12ไม่ได้ช่วยครับ
Careful, careful, don't. Hello.
ระวังนะระวังนะฮัลโหลฉัน โทรมาจากโรงเรียนสอนแม่ไม้มวยไทยนะโรงเรียนสอนศิลปะป้องกันตัว โอเคต้องการรถพยาบาลนะครับ เกิดอะไร ขึ้น
What happened?
So this is a martial arts school. We are practicing throws.
ก็เหมือนเป็นการฝึกการป้องกันตัวอะไรอย่างเงี้ยครับโดยการใช้ การทุ่มมาการทุ่ม โอเคก็แล้วเขาเป็นไงบ้าง
How's he feeling now?
Well, he's not very happy.
รู้สึกไม่มีความสุข ก็เดี๋ยวเราส่งไปแล้วกันนะ
When did it happen?
เกิดขึ้นนานยัง
Like 20 minutes ago or so.
20 นาทีก่อน แล้วแบบขยับตัวได้ไหม
It's important to get the knee moving.
ขยับอะไรได้ไหม โอเคเดี๋ยวเราส่งไปแล้วกัน
Just wait for the ambulance.
รอแป๊บนึง
Okay, thank you. We will be waiting.
โอเค heat stroke เพิ่มเติมครับ พยาบาลอ่ะมานี่
Ready for action.
อันนี้มีเหตุ เกี่ยวกับการก่อสร้างไซต์ก่อสร้างครับมีเหตุเกิดขึ้นนะ อันนี้มีแมวบนต้นไม้อ่ะไปดูครับ อันนี้ไฟไหม้ในสวน ดับเพลิงมานี่เลยใกล้ๆมีคนกระโดดสะพานครับ อันนี้มีเหตุไฟไหม้นะแผลไฟไหม้ฮอไปดูเลยแล้วกัน นี้หาต้นตอไฟไหม้ครับ ต้นตอของควันไปดู อันนี้มีโอ้โหไม่มีใครว่างเลยอ่ะตรงนี้นี่ ไปหน่อยแล้วกัน heat stroke ไปครับ เอ้ยนี่ว่างแล้วไป ใกล้ๆไปดูก่อน ต้องการตำรวจครับ เมื่อกี้อะไรแวบๆอ๋อมีคนเมามีคนเมา คนเมาหน่วยสวัสดไปจับเลย บ้านไฟไหม้ ไปครับ คนจมน้ำหมดตรงนี้จมบ่อยเหลือเกิน heat stroke อีกแล้ว heat stroke นี่มานี่ก่อนแล้วกันมา
Ready for next case.
ใช้ยาเกินขนาดครับ
Reporting. Requesting fire brigade. Going there.
มีสายเข้าครับ
112, what's your emergency?
12ไม่ได้ใช่ครับ
I think I saw the killer. You know, the killer.
เอ้า ไอ้ killer อีกแล้วเหรอ คุณอยู่ที่ไหน
Miss, where are you?
I'm walking down 17 Palmetto Drive. She's a fast walker. Hurry.
โอเคเธอเดินไวมากเลยอ่ะมาให้เร็วเลย โอเคเดี๋ยวตำรวจ กำลังไป
The police are on their way.
I know.
ไป
I wish it was already over.
We're done here. Standing down. Ready for next case.
อันนี้การใช้ความเร็วต้องการจับครับ
Receiving. Ready for next case.
จับนี่อันนี้ไฟไหม้ยังไม่ได้มาเหรออ่ะฮอไปดูดิไป
Receiving. Awaiting orders. Roger. Returning to base.
ล้วงกระเป๋า ล้วงกระเป๋าอ่ะตำรวจมา นี่
Awaiting orders. In pursuit.
อีก2เหตุไฟไหม้ครับไฟไหม้ขยะ
Going to the incident.
อุ้ยมีการยิงเกิดขึ้นว่ะ แต่น่าจะไหวนะ
Requesting a fire. Waiting further orders.
โอเค ในการจอดรถผิดกฎหมายตำรวจมานี่
Operator, Roger.
อันนี้ตำรวจมีว่างไหมเนี่ย อันนี้นี่ไป
Reporting.
อีกเหตุหนึ่งครับเป็นเกี่ยวกับข้อเท้าพลิกอ่ะไปดูซิ
Returning to base.
ต้องการพยาบาลครับอ่ะใกล้ๆมานี่เลย
Ready for next case.
Patrolling.
เหตุรถชนอ่ะตำรวจไปดูซิ อันนี้มีสารเคมีรั่วไหลครับ
Awaiting orders.
ไปดูซะกู้ภัยพยาบาล
Reporting. Ready for next case.
น่าจะจบเหตุ แล้วนะตอนนี้เอ้ยมีตรงนี้2เหตุเดี๋ยวคืออะไรอ่ะ
Going back.
อ๋อคนว่ายน้ำคนว่ายน้ำมานี่เร็ว
Ready for action. Roger.
อันนี้มีคนที่โทรมาครับไปดูซิ
Awaiting further orders. Back to base. Awaiting further orders. Standing by.
โอเคน่าจะจบแล้วนะวันนี้
Awaiting further orders.
Ready for next case.
Going there.
โอเคหมดแล้วปะ เหลือเหตุตรงนี้ สารเคมี
Case resolved.
โอเคเรียบร้อยครับ จบ ได้ 99.37% นะก็โอเคนะครับแล้วก็เงินได้มา 70,000 กว่าสวยเลย โหแล้วก็ให้เลือกเหตุต่อเลยนะครับ ยาวมานี่แล้วกันอ่ะ โหต้องบังคับใช้แต้มด้วยอ่ะ โหเริ่มใหญ่แล้วนะครับอ่ะตามนี้ก่อนแล้วกัน แต่ก็เดี๋ยว EP นี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย